สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูรถไฟวิ่งเข้าสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะ ก็เป็นขบวนรถชานเมืองแม่กลองขบวนที่ 4314 ต้นทางจากมหาชัยปลายทางวงเวียนใหญ่นะฮะ มาแล้วครับตอนนี้นะ นี่นะครับ ขบวน 4314 ก็เข้าเทียบที่สถานีวงเวียนใหญ่ เวลาเที่ยง 44 นะฮะ
ที่นี่สถานีวงเวียนใหญ่ ก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถ กรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็สำหรับรถขบวนนี้นะจะจอดที่สถานีวงเวียนใหญ่เนี่ยสักพักใหญ่นะครับผมแล้วก็จะเป็นขบวน 4315 ซึ่งออกจากสถานีวงเวียนใหญ่ในเวลา 13:20 น.นะฮะ แล้วก็วันนี้มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ